สวัสดีครับผมขวัญนิรันดร์ นสารคามครับ
เราเคยเจอกันนิเชาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ก็ชนะคะแนนมาครับ
ชกที่อตกแล้วชกที่ไหนกันมา
อตก
อตกก็ไม่กี่เดือนเลยดิ
ครับผม
วันนี้128ว่าเช้านี่เช้ามาเท่าไหร่นี่ขวัญนิรันดร์มาเท่าไหร่
128.2ครับ
128.2ก็เข้าน้ำก็ฉี่ก็หาเลยนะ
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่มหาสารคามกับผู้กองนะ
ครับผม ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เรานี่สไตล์ไงมวย
ก็ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องของไงนี่เช้าที่ชกกันไปแล้วเขามีอะไรบางที่เราชกกันแล้วมันรู้สึกว่า
น่าจะเป็นความสูงครับ
เขาสูง
ครับ
กว่าเราหน่อยนะ
ครับผม
แต่เราน่าจะได้เราน่าจะชกมวยมาก่อนเขามั้ง
ครับผม
นะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
198ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
163
ปีนี้อายุ
อายุ19
3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างของเรา
ก็มีชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2แพ้1นี่ล่าสุดยกร้อยเท่าไหร่
28ครับ
แล้วก่อนหน้าอีกไฟต์เป็นไง
ก็ชนะนอกครับ
หน้าร้อยเท่าไหร่
128มาครับ
ก็คือเวทนี่โอเคต้องคุมไหมเวทนี่
ครับผม ก็คุมครับ
สัก 3-4 โลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนี้นะ
ครับประมาณนี้ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดโคราชครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้คู่ที่2ครับ
ก็ฝากชาวโคราชครับช่วยเชียร์ครับเย็นนี้ก็เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีน้องชายครับผม
ครับผม
มาโอเค แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมนิชานิชิเมืองครับ
วันนี้เจอกับขวัญนิรันดร์นะ
ครับผม
คู่เดิมนะ
ครับ
เราสูงกว่าเขาไหม
สูงกว่า
สูงกว่านะรอบที่แล้วมันเป็นยังไงมันหรือว่ามันไปเกี่ยวเชือกหรือมันยังไงเลย
ครับก็เบียดเบียดกันนะ
เบียดเบียดกัน
สีอ่ะ
วันนี้เอาไหม
ตอนนี้
วันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
128นะ
วันนี้
128ครับ
ว่าเช้าเรามาเหยียบตาชั่งเกินไปเท่าไหร่
เกินปอนด์.8ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะ
ผ่าน
แต่ว่าวานนี้ทำเรียบร้อยมาแล้ว
ทำเรียบร้อย
ไปกินมาดิ
กินมา
ซ้อมมากี่วันอะ
2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ได้นะของเรานี่สไตล์ยังไงมวย
มวย ฝีมือต่อยตีเขาเป็นนิดหน่อย
แล้วแต่คือมาไงเราก็ได้หมดนะ
ได้หมดนะครับ
แล้วไอ้ขวัญนิรันดร์ที่เราชกเขามีอะไรบางที่เราชกเขามีอะไรจุดที่ว่ามันกังวลเวลาชกไป เขามีลูกไหนบ้าง
ก็ ลูก ล็อก
อ๋อล็
แข็งแรง
อกแข็งคอแข็งอะนะแต่เราก็แก้มาแล้ววันนี้นะ
ใช้ได้ครับ ใช่
สูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18 ปีครับ
3 ไฟต์หลังเป็นไงผลงานเราดีไหม
ชนะ5 ไฟติดก็เพิ่งสะดุดแพ้เมื่อกี้ครับ
เพิ่งสะดุดนะ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ไหมร้อยนี้ไหม
เท่ากันครับ
เวทนี้ไหม
เวทนี้
เวทนี้ชนะไม่มีปัญหาดิ
ครับ
คุมนะกี่โลได้4 โลได้ไหม
ได้3-4 โล
ประมาณ 3-4 โลนะ
ครับประมาณนี้
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ฝากแฟนมวยชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ